โอเคนะฮะก็ วันนี้ก็จะเป็นตัว Weekly Strategy นะครับใน part ของภาคบ่ายนะครับตอนนี้ตลาดอัปเดตนิดนึงนะว่าตลาดเป็นไงบ้าง ตลาดก็ดูจริงๆยังดูในมุมที่เป็นลบอยู่นะครับก็ อย่างที่เมื่อเช้าก็ทุกสื่อเราก็จะพูดในอะไรประมาณนั้นนะครับ ว่านักลงทุนเองส่วนใหญ่ก็คงต้องรอในเรื่องของ ตัวการประชุมทางการสหรัฐในวันพุธนี้นะครับซึ่งจะมีผลในวันพฤหัส แล้วก็เรามองว่า downside ตลาดเองเนี่ยอาจจะลงไปถึงประมาณสัก 1,630 ถึง 40 ในโซนนั้น นะครับเราลงไม่ลึกนะครับเราลงอาจจะไม่ลึกเพราะว่า ตัวไทยเองนั้นเนี่ยถือว่ามีเป็นตลาดที่มี ปัจจัยเฉพาะตัวของเราเองอยู่แล้วนะครับเราจะมีเรื่องของตัว ข้อข่าวหุ้นรายตัว มันทำให้ เวลาตลาดลงไปแล้วเนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้ลงเพราะตัวเอง ย้ำนะฮะเราไม่ได้ลงเพราะตัวเองเนี่ย เราจะลงไม่ลึกครับทุกครั้งจะเป็นอย่างนั้นครับเวลาที่เราลงไปลึกๆ50 100 จุด มันเกิดจากของเราเองทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเกิดเราลงเพราะคนอื่น เราจะลงไม่ลึกนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองว่า ถ้าด้วยลงด้วยเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเองนั้นเนี่ย เราอาจจะลงไม่ได้ลึกเท่าไหร่พูดง่ายๆเขาลงเท่าไหร่เราจะลงไม่ถึงขนาดนั้นก็แล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ตัว S&P 500 เข้าใจว่าน่าจะลงเป็น 10% แล้วล่ะของไทยเองเนี่ยยังเกาะแถวๆ1630 1650 ได้อยู่เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดหุ้นที่ เล่นในวันนี้เนี่ยอย่างเช่น EA อย่างเงี้ย EA GPSC เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพราะว่ารอ ประชุมครม.นะครับวันนี้ครม.จะประชุม นะครับก็มีคนเล็งว่าเขาน่าจะผ่าน ในเรื่องของ แผนสนับสนุนการซื้อรถ EV นะครับกับอุตสาหกรรมรถ EV มันจับตาดูดีนะครับว่าวันนี้จริงๆเนี่ย จะมีประเด็นนี้เข้ามาในตลาดจริงหรือเปล่านะครับข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องอย่างหุ้น RS เนี่ยก็ขึ้นเพราะว่าเขาไปทำ Omni Channel ของตัวไปซื้อนะครับไปซื้อมาเลย เงินลงทุน900ซึ่งเข้าใจว่าจะไม่ใช่เข้าใจครับเขามีการแถลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงของเช้าวันนี้นะครับนักวิเคราะห์ก็มองในเชิงบวก อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวรายตัวนะครับปันกุลเองก็จับมือกับพวก Jmart นะครับกับมือกับอย่างอื่นทำธุรกิจหลายๆรูปแบบนะครับส่วนในเรื่องของตัว IVL นั้นเนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของผลประกอบการเองนั้นเนี่ยไตรมาสที่4ถูกคาดการณ์ว่าจะกำไรดีมากเพราะว่าสเปรดอย่างที่เราเคยบอกกำไรเขาจะดีมากๆนะครับตัวนี้ CRC เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเปิดเมืองด้วยผสมกับเรื่องของการที่เขาปฏิเสธในการที่จะซื้อนะครับซื้อตัว เขาปฏิเสธในเรื่องการ จับมือกันไปเข้าซื้อห้างที่อังกฤษ นะครับก็คือเขาจะไม่ซื้อเพราะก่อนหน้านั้นคนกลัวว่าถ้าเกิดเขาซื้อเนี่ย ตัว CRC จะเป็นภาระ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มทุนด้วยนะครับหรือว่าต้องระดมทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย พอปลดตัวนี้ทิ้งมันก็กลายเป็นข่าวบวกของตัวหุ้น นะครับแถมก็มาในเรื่องของโอมิครอนที่ดูเหมือนจะคลายตัวลง หุ้นอื่นๆนั้นก็จะมาด้วยประเด็นนะไม่ว่าจะเป็นสามารถกลุ่มสามารถนะซึ่งฮิ้วสามารถกับแซมเทลขึ้นมาเลยนะครับอันนี้แหละเป็นตัวที่มาในแนวบวกแล้วก็ทำให้ตัวดัชนีของเราเนี่ยติดลบ เพียงแค่9จุด นะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตัวตลาดเองนั้นเนี่ยก็ มีตัวหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันปิโตรส่วนใหญ่หลายๆตัวเนี่ยหรือโรงกลั่นเนี่ยปรับตัวลดลง นะครับที่เราเตือนกันเมื่อเช้าว่า ตัวหุ้นน้ำมันเองเราต้องเบาๆแล้วเพราะว่าตัวหุ้นน้ำมันเองนั้นเนี่ยมันเริ่มเรื่องราคา commodity เริ่มที่จะแผ่วแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตัวสัญญาน้ำมันดิบเนี่ยที่เขาเคยพุ่งๆมาตลอดที่เป็น net position เนี่ยตอนนี้เริ่มเป็น net sell แล้วด้วยนะครับหรือว่าเริ่มมีการปิดสัญญาไปแล้วนี่คือเหตุผลที่ทำให้ตัว ราคาน้ำมันเนี่ยหรือว่ามุมมองต่อหุ้น commodity ของเราเนี่ยรู้สึกเราดึงลงนะครับเราดึงลง ก็เราเข้ามาลงทุนในปตท.ด้วยเหตุผลเรื่องปันผลเป็นหลักนั่นแหละเดี๋ยวน้องคงพูดประเด็นเสริมตรงนั้นไปนะครับอื่นๆก็ลงตามภาวะตลาดนะครับไม่ได้มีตัวเด่นๆอะไรแต่ว่าที่อยากจะชี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวว่าหุ้นไทยเองเนี่ย คนจะมีประเด็นเข้ามาเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือเข้ามาซื้อตลอดเวลาแหละด้วยประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับส่วนหุ้นในคนที่เล่นโลจิสติกอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าค่าระวางเรือเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ปรับตัวลง มาตอนนี้1,400แล้วมั้งนะอยู่ที่ 1,400 แล้วนะครับตัวนี้ก็ 1,415 จุดแล้วนะครับลงมาตลอดแล้วก็หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นของดีนะครับไว้พวกลีโอมีข่าวดีเลยพวกเนี้ยแต่ราคาหุ้นก็ไปอิงกับเรื่องของตัวผลประกอบการค่อนข้างอิงกับค่าระวางเรือค่อนข้างมากนะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงประเด็นที่ อยากจะแชร์นะครับสัปดาห์นี้จริงๆก็ต้องบอกแล้วว่าเรียนว่าไปรอดู ตัว FOMC กันแล้วกันนะครับซึ่ง 3-4 วันในช่วงจันทร์ถึงพุธเนี่ยเชื่อว่าตลาดจะมาในทรงแบบนี้แหละวันนี้จะลง วันนี้ลบเท่าไหร่พรุ่งนี้จะลบน้อยกว่าวันนี้ นะครับวันจันทร์จะลบเยอะที่สุดนะครับวันอื่นๆอาจจะลบ 2-3 จุดประมาณนั้นเพราะเนี่ยวันจันทร์ก็กัดฟันนิดนึงเนี่ยวันอังคารพุธน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เราจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังทุกๆวันเลยว่าสถานการณ์ณเวลานี้เป็นยังไงบ้างนะครับข้อมูลที่เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เพิ่มไปนะครับก็ โอเคอ่ะเรื่องการขึ้นดอกเบี้ย การขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ย ช่วงวันหยุดเนี่ยเราได้อ่านข่าวเยอะนะครับกับเรื่องของมุมมองของนักกลยุทธ์ของต่างประเทศนะครับ ที่ผมยังหามาให้ดูไม่ได้แต่ว่าอันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกอึ้งเหมือนกัน เขาบอกว่า ให้ระวังนิดนึงตลาดตอนนี้หมายถึงตลาดโลกนะไม่ใช่ตลาดหุ้นไทยระวังนิดนึง คือการที่หุ้นลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนเนี่ย ชอบเข้าไปช้อนซื้อรถช้อนซื้อหุ้น เขาเรียกว่า buy on dip เขาบอกระวังเพราะว่ารอบนี้มันอาจ จะขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ลงต่อได้ เพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนปกติ นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ กระแสเงินที่ไหลอยู่ในตลาดโลกจากเรื่องของเฟดนี่แหละ ทำให้เม็ดเงินมีน้อยลง การเก็งกำไรในตลาดจะน้อยลงมันไม่เหมือนทุกๆครั้งที่เงินมันกองอยู่ในตลาดมันออกไปแวบเดียววันสองวันก็กลับมาใหม่หรือไม่ก็ออกแวบเดียวแล้วไปหาออกจากตัวหนึ่งไปซื้ออีกตัวหนึ่งแต่ว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาเตือนให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันจะเกิดคนที่ชอบ buy on dip เนี่ยให้ระวังนะครับก็คือไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วขึ้นเลยอ่ะเขามองว่ามันอาจจะมี correction ที่ยาวกว่านั้นอันนี้ไม่ใช่มุมเทคนิคนะครับเป็นมุมของนักกลยุทธ์ในต่างประเทศกันเลยแหละนะครับส่วน Goldman Sachs เองเมื่อวานนี้ตอนสายๆไม่แน่ใจว่าตอนบ่ายๆหรือเปล่าก็มีบทวิเคราะห์โปรยขึ้นมาเลยบอกว่า Goldman Sachs เองบอกว่าตัวเฟดเองอาจจะมีการ ปรับนโยบายการเงินเนี่ยเข้มงวดยิ่งกว่า ที่คนหลายคนเคยคาด นะครับการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้อาจจะขึ้นติดกันเลยทุกครั้งเนี่ย4ครั้งนะฮะติดกันไปเลยนะก็เขาบอกขึ้นตั้งแต่เดือนนึงนะเดือนอะไรเดือนมีนาเนี่ยนะก็ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วก็ไล่ไปเรื่อยเลยนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น มีนา มิถุนากันยาธันวาคมอย่างเงี้ยจะไล่ไปเรื่อยเลยแล้วก็การควบคุมในเรื่องของตัว QT เนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วยงั้น มุมมองต่อตัว Goldman Sachs เองก็ถือว่าเป็นมุมมองในเชิงที่ต้องให้ความสนใจนะครับส่วนอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว Goldman Sachs เองก็มี ออกมาในฝั่งเป็น Credit Analyst ด้วยก็คือเป็นตลาดในเรื่องของเป็นนักวิเคราะห์ในส่วนที่เป็น นักวิเคราะห์ของพวก Fixed นะครับ Fixed Income นะครับหรือว่าพวกบอนด์ตราสารหนี้นั่นแหละนะครับเขาเริ่มมองเอเชียจริงๆเขาเป็นตราสารหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่พูดเรื่องหุ้นเขาบอกเริ่มกลับมามองเอเชียบ้างแล้วนะครับในเรื่องเอเชียในเรื่องของ High Yield นะครับ High Yield นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น High Yield ด้วยแล้วก็พวกเนี้ยโดยที่เขาเองเนี่ยเขาคงไปโฟกัสในตัวจีนเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นตัว Goldman เองเริ่มกลับมามองจีนแล้วนะครับเรื่องของกลับมามองจีนแต่ว่าเขาจะไม่เอาเป็นพวกของ property ไม่เอานะฮะ property ไม่เอาก็จะเป็นเน้นกลุ่มอื่นมากกว่า นะครับแล้วก็มีหลายๆกลุ่มนะมีข้อมูลหลายๆอย่างน่าสนใจแต่ว่าเขาเริ่มกลับมามองในส่วนที่เป็นเอเชียนั่นแหละนะครับแล้วก็พวก ESG demand ซึ่งเป็นอะไรพวก environment ต่างๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นมุมมองในเชิงที่เป็นบวกสำหรับตัว Goldman Sachs ที่มีต่อตลาดตราสารหนี้นะครับของตัวเอเชียนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของอีกอันหนึ่งที่อยากแชร์เพิ่มคือกรณีของยูเครน อยากจะเรียนว่าถึงแม้ข่าวนี้เนี่ยคนจะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ากลัว มันจะทำให้ราคาน้ำมันขึ้นแต่ผมจะเรียนนิดนึงว่าสถานการณ์ยูเครนเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับประเทศที่เคยแยกตัวมาจากรัสเซียในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าไม่ค่อย มีบุคคลที่ 3 ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นนาโต้หรือแม้กระทั่งอเมริกาเองเข้าไปดูแลแบบจริงจัง หรือว่าเข้าไปใช้กำลังทหารสู้กันเลยไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เพราะว่าเหตุผลมันง่ายมากตรงที่ว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นใน area เนี้ยใน area เนี้ยนะครับในเขตของตัวรัสเซียยูเครนพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาอยู่ติดกับตัวพรมแดนเนี่ยเขาอยู่ติดกับตัวอะไรของตัว รัฐตัวเยอรมันตัวโปแลนด์ตัวอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยมันเหมือนกับบ้านเยอรมันกันแล้วกันบ้านอยู่ติดกับยูเครน บ้านอยู่ติดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเวลาเขาเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ย สหรัฐบอกว่าเขาจะแบนเขาจะทำนู่นทำนี่ เขาจะใช้กำลังหรือมูเขาจะใช้กำลังเขาใช้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้กำลังในพื้นที่นั้นคนที่เดือดร้อน คือเยอรมันเอง สมมุติว่าจัดการเองภายในบ้านคือยุโรปจัดการยุโรปก็จัดการลำบากเพราะว่านาโต้เองเนี่ยสมมุติว่าคุณพยายามจะไปเล่นงานกับรัสเซีย มันก็อยู่ติดกับบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำลังนาโต้ใช้กำลังทหารเข้าไปดูแลหรือเข้าไปจัดการกับรัสเซียเนี่ยก็จะเกิดปัญหาอีกเพราะว่ามันอยู่บ้านติดกัน มันกลายเป็นตัวเองก็จะเดือดร้อนด้วยและที่สำคัญที่สุดคือประเทศในฝั่งยุโรปฝั่งตะวันออกทั้งหมดเนี่ย ฝั่งตะวันตกทั้งหมดนะครับพึ่งพิงตัวแก๊สจากรัสเซีย นะครับแก๊สจากรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิด เขามีปัญหากับรัสเซียรัสเซียแค่ปิดท่อแก๊สเท่านั้นก็เดือดร้อนมากแล้ว เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็เลยหรือแม้กระทั่งน้ำมันก็ตามเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้โอกาสที่ คนที่เป็นยุโรปเองนั้นเนี่ย จะเข้าไปมีปัญหาอะไรกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างยากส่วนใหญ่จะเข้าแบบเงียบๆเข้าแบบไม่เป็นทางการอย่างเช่นตอนนี้อังกฤษก็จะส่งกำลังทหารได้ตัวทีครับอังกฤษจะส่งอาวุธเนี่ยให้กับฝั่งยูเครนในฝั่งที่เป็นยูเครนที่ไม่ใช่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่การเข้าทางตรงจะไม่มี นะครับอเมริกาเองถึงจะหึ่มๆเนี่ยอย่างมากก็แค่ทำ sanction ซึ่งรัสเซียก็โดนทำ sanction มาตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเพราะตรงนี้ก็เลยมองว่าตามข่าวที่ออกมาบอกว่าจะมีนู่นมีนี่หรือจะมีการใช้กำลังทหารจะสู้กันเนี่ย ตรงนี้ผมเชื่อว่าในความเป็นจริงเกิดขึ้นยากมากเพราะว่ายุโรปเองคงไม่ได้อยากจะ ทำเหมือนกับเกิดสงครามข้างบ้านตัวเองหรอกนะครับเขาก็คงไม่ให้อเมริกาเข้ามายุ่งในเชิงการใช้กำลังทหาร หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างมากเขาก็ใช้วิธีการทางการทูตนะซะมากกว่า หรือไม่ก็แค่ sanction แต่การใช้กำลังทางทหารเนี่ยคงไม่เกิดหรอก แล้วก็ยุโรปเองก็คงไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองด้วยกันไปสู้กับรัสเซียเหมือนกับ ไปสู้ทางด้านเศรษฐกิจกับรัสเซีย แล้วทำให้รัสเซียนั้นเนี่ย ยุติการส่งแก๊สหรือน้ำมันเข้ายุโรปเพราะทำไปหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อครับมันตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์ยูเครนเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยก็รัสเซียก็จัดการกันเองแหละว่ามันเกิดขึ้นอีกมันเกิดขึ้นมาตั้งหลายครั้งแล้วครับครั้งหนึ่งเป็นไครเมียเนี่ยนะครับตรงนี้คาบสมุทรไครเมียเนี่ยต้องที่เคยเกิดขึ้นมาตอนนั้นก็5ปี57เนี่ยตอนนั้นก็จบไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้น 10-20 ปีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยเหตุผลหลักการง่ายๆอย่างนี้แหละ ก็คือว่ามันทำอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ติดบ้านตัวเองนะครับ ก็เพราะในเชิงของราคาน้ำมันเองนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดวันนี้ที่มันยืนอยู่ได้เนี่ยด้วยเหตุผลอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่าง อันที่หนึ่งก็คือมันอาจจะมีความตึงเครียดในแถวๆตะวันออกกลาง นะครับพวกตะวันออกกลางเป็นหลักเลยนะครับที่มันเป็นคนผลิตน้ำมันตัวใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้น้ำมันเนี่ยหรือว่าการผลิตน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันน้อยกว่า demand ที่มันเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันยังสูงอยู่ แต่ผมคิดว่ามันคงสูงได้ไม่นานหรอกครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามองว่าหุ้นน้ำมันเองเนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไม่ไกล แต่เคสปตทผมขอพูดย้ำนิดนึงว่าเราไม่ได้มองในมุมเรื่องราคาน้ำมันกับหุ้นปตทนะเลยมองในมุมของตัวเงินปันผลมากกว่านะครับ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะได้ยิวที่ค่อนข้างสูง โอเคครับ อันนี้อยากจะแชร์ประมาณนี้นะเพราะว่าในเรื่องของภาพตลาดในเรื่องของตัวประเด็นต่างๆที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็ เราก็ได้คุยไปในประชุมไปเช้าไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้อยากจะเน้นประเด็นที่เป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องแทนกับเรื่องของ ในส่วนของกลยุทธ์กันเลยนะครับ
ครับใน part ของผมนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยจริงๆเรื่องที่อยากมาคุยเนี่ยก็คงเป็นเรื่องการเจาะลึกในตัวหุ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการทำตัวยังไงดีนะครับในภาวะที่เราเห็นตลาดเนี่ยตลาดหุ้นลงทุกวันเลยนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับนะครับว่าสภาพของตลาดโลกเนี่ยมันกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขายังรู้สึกว่าอยากจะถือเงินสด เพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับแล้วก็การ จะจัดพอร์ตยังไงก็ตามแต่เนี่ยเท่าที่เห็นส่วนในส่วนใหญ่ตอนนี้คือว่าหุ้นเนี่ยลงเกือบเกือบทุก sector นะครับเหลือแค่เหลือรอดเนี่ยแค่ไม่กี่ sector เอง อย่างกลุ่มที่อิงการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังจะพอประคองตัวเองไปได้อยู่ แต่ว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีเทรนด์อะไรที่ชัดเจนนะครับ แต่ถามว่าทำไมเราถึงยังถือเงินสดแค่ประมาณ 5% ของพอร์ตนะครับเหตุผลของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับคือลองนึกภาพว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยมันเราไม่มีใครตอบได้หรอกว่าจุด bottom ของตลาดในรอบนี้เนี่ยมันจะไปลงจบลงที่ตรงไหนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมว่าคน ที่เป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้ถือสินทรัพย์เสี่ยงทุกคนเนี่ยพึงจะรู้ไว้ก็คือว่าพยายามสำรวจ สถานะสุขภาพพอร์ตของตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยมันอยู่ใน sector ไหนอยู่ในกลุ่มอะไร ถ้าเกิดว่าเทียบกันในกลุ่มนั้นๆเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดหรือเปล่า อย่างยกตัวอย่างอย่างบางคนถือหุ้นในกลุ่มโลจิสติกเนี่ยมันก็จะมีตัวเด่นๆที่เขาเล่นกันคือตัว WICE ตัว Leo JWD Triple I นะครับ ถามว่าในตอนนี้ที่เราเห็นราคาของกลุ่มโลจิสติกลงเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนน่ะลงหมด เพียงแต่ว่าในจุดที่ราคาหุ้นเนี่ยมีการกลับขึ้นมาเนี่ย เราต้องพยายามหาตัวที่ดีที่สุดจากกลุ่มนั้นนะวิธีที่เราจะใช้ในการประคับประคองพอร์ตในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพยายามหาคนที่แข็งแรงที่สุดในกลุ่มนะครับ นั่นคือวิธีการหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่จะถือเงินสดนะจริงๆแล้วเงินสดก็มีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าตลาดมันมีการกลับทิศเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอาทิตย์หน้าหรือว่าเดือนหน้าก็ไม่รู้เนี่ย ในจังหวะที่ตลาดกลับมานั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีหุ้นที่มันควรจะมีอยู่ในพอร์ตนั้นน่ะเราก็อาจจะเสียโอกาสกลายเป็นว่า return ของพอร์ตนะครับโดยสรุปเนี่ย อาจจะไม่ได้ดีเหมือนคนที่มีหุ้นอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือวิธีการแล้วก็เหตุผลนะครับ ที่เรายังพยายามที่จะจัดหุ้นในพอร์ตอยู่เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็คอยมาสำรวจว่าตัวไหนเนี่ยมันต้องถือตัวไหนต้องขายตัวไหนต้อง cut นะครับ ก็พยายามจัดกันไปนะครับ โอเคผมขอข้ามไปดูในส่วนของตัวหุ้นเลยนะครับ อย่างตัว JMart อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องของบริษัทลูกเขานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย วันศุกร์เนี่ยที่ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณทาโร่นะครับ ก็ถือว่าเป็น CEO ของตัวธุรกิจตัว J Venture เขานะครับ ถ้าเกิดว่า พยายามที่จะอธิบายภาพนี้นะครับ เป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ เนี่ย ทุกคนรู้แหละว่าตัว กลุ่ม J Group เนี่ยเขาจะมีตัว J Fincoin นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอาจจะเคยเล่นใน Bitkub ก็น่าจะคุ้นเคยกับมันอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเริ่มเห็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆเนี่ยคือภาพของกำไรของบริษัท J Venture ในปี 22 ครับ คือลองไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราดูธุรกิจอย่าง Bitkub ที่เป็น Exchange เนี่ย ก็เป็นธุรกิจที่เคยขาดทุนมาตลอด แต่พอข้ามปีมาในปีก่อนเนี่ยก็คือเริ่มจากปี 2021 เป็นต้นมาเนี่ยพอมันมีผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มเขาจำนวนมาก มีการเทรด มีการทำธุรกรรมเยอะเนี่ย กลายเป็นว่าภายในเวลาแค่ 9 เดือนเนี่ย บริษัทอย่าง Bitkub เนี่ยก็มีผลกำไรที่แบบขึ้นมาเกือบ900 ล้านบาทนะครับ นั่นคือกำไรนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าภาพของ J Venture เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาพที่มีระยะแล้วก็มีช่วงเวลาเนี่ยที่ยาวนานกว่า อย่าง Bitkub เนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มหนึ่งที่คนก็ใช้ในการเทรดคริปโตอะไรแค่นั้นเอง แต่ว่าตัว J Venture หรือว่าตัว Exchange ที่เป็นบล็อกเชนของเขาเนี่ย ถ้าเกิดมาดูภาพใหญ่ภาพนี้กันนะครับ คือ เวลาผมเห็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการประกาศตัวว่าอยากจะทำเหรียญคริปโต อยากจะทำโทเค็นเนี่ย ต้องมานั่งดูนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหลังจากที่คนคนนั้นเนี่ยเขาทำแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรจากเหรียญที่เกิดขึ้นมา นอกจากการอัพยอดขายนะครับ จากบริการเดิม คือประเด็นก็คือยกตัวอย่างเนี่ยผมจะเปรียบเทียบตัว RX ให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัว RX เนี่ยมีการออกเหรียญตัวที่เราเรียกว่า Popcoin ออกมานะครับ แล้วก็ Popcoin เนี่ยอีกไม่นานนี้ก็จะมาเข้ามาเทรดในตลาดที่เป็น secondary market นะครับ ประโยชน์ที่ทางตัว RX เนี่ยก็จะได้ก็คือว่า จะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีคนมาใช้งาน มีคนมาซื้อของนะครับ ความ ที่มันมีความไม่แน่นอนอย่างหนึ่งคือว่าแล้วในกรณีที่ราคาเหรียญพวกนี้มันขึ้นเยอะๆล่ะ แล้วทาง RS Group เนี่ยเขาจะยังได้ประโยชน์อยู่หรือเปล่า ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเหรียญไม่ว่าจะเป็น JFIN ก็ดีหรือว่า RS ก็ดีเนี่ยมันขึ้นแบบ ขึ้นเยอะจนคนที่เป็นคนถือเหรียญเนี่ยเขารู้สึกว่า ไม่อยากหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะเอาเหรียญเนี่ยมาใช้งานเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็แปลว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดการหมุนเวียนหรือว่าการ circulate ในระบบขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวแพลตฟอร์มนั้นๆ หรือว่าระบบการคิดของบล็อกเชนใน ecosystem นั้นเนี่ยไม่ work ครับ มันเลยเป็นมองเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ทาง RS เนี่ยต้องหาวิธีอุดรอยรั่วตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าความแตกต่างระหว่าง JFIN Coin กับ ผมใช้ว่า J Group ดีกว่า J Group กับอื่นๆที่มีการทำในตลาดเนี่ยมันคืออะไร มันคือการที่ว่า กลุ่ม J เนี่ยเขามีการออกตัว stable coin หรือว่าเหรียญที่เป็นมีค่าคงที่ เหรียญหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยผมไม่ได้มองว่า JFIN คือไฮไลท์นะครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือตัวที่เรียกว่าตัว XTS token เนี่ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นการปฏิวัติองค์การ เขาเรียกว่าระบบพวก DeFi Decentralized Financial ต่างๆ เอาเป็นว่าถ้าวันไหนเราได้มาพูดคุยแบบเจอหน้ากันเนี่ยอาจจะอธิบายให้มันเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าอธิบายสั้นๆคือ ถ้ามันมีหน่วยหรือว่ามีค่าเงินสกุลหนึ่งที่เป็นค่าคงที่นะครับ แล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใช้งาน อยากที่จะใช้เยอะๆแบบค่าธรรมเนียมถูกๆเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่ตอบโจทย์ แล้วก็น่าจะเป็นภาพที่เป็นบวกต่อตัวรายได้ธรรมเนียมในระยะยาวของเขานะครับ ซึ่งมันจะเหนือกว่าคู่แข่งคนอื่นๆ ที่มีการทำแต่ว่ายังทำไม่ครบ loop ถ้าเกิดเทียบกับตัว JFIN Coin นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าผมมองเห็นตัว value ในตัว J Venture ค่อนข้างสูงนะครับ จากที่เราได้ ไป คุยกับทางผู้บริหารเขานะครับ เวลาที่เราเห็นผู้บริหารใครก็ตามเนี่ยออกมาพูดหรือออกมาให้ข่าวเนี่ย การพูดการให้ข่าวการออกมาพูดถึงฝันหรือว่าแผนระยะยาวเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราจะมายืนยันว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมันคือวิธีการที่แต่ละคนทำครับ ซึ่งผมดูวิธีการของทาง J Venture เนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากที่สุดว่ามันเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ถ้าคิดถึงในแง่ของทั้งธุรกิจแล้วก็คนใช้งานเนี่ยอะไรก็ตามที่คนเข้าถึงง่าย ใช้ง่ายใช้สะดวกราคาถูกประหยัด แล้วก็win-win ทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โตได้มากกว่า ที่จะมาเก็งเรื่องของราคาเหรียญอย่างเดียวนะครับ ก็ขอฝากตัว J ไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนหุ้นที่ขึ้นมาเตะตาผมอีกช่วงหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งในภาคเช้าเนี่ยคือกลุ่มสามารถนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมราคาของตัวสามารถ Samtel SDC เนี่ยมันขึ้นมาเยอะจังเลย มันมีประเด็นอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เขาจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ จริงๆผมเคยส่ง ภาพสรุปภาพนี้ให้กับ Marketing ของเราท่านหนึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นได้ดูตรงนี้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผมไปตามข่าวต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มสามารถอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเขามีงานอะไรที่เขาได้มาใหม่บ้าง ทั้งตัวสามารถเองนะครับ ตัว Samtel ตัว SDC นะครับ ผมว่าประเด็นที่ราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นมานะครับ ถ้าในรอบก่อนที่ผมได้ไปมีโอกาสได้ไปคุยกับทางผู้บริหารเนี่ย มันจะมีคดีความอยู่หลายคดีเหมือนกัน ซึ่งมูลค่าของคดีความเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างกรณีของคดีจากซัมเทลแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ที่เขามีกรณีกับทางกรมที่ดินนะครับ ซึ่งตัวค่าปรับเนี่ยรวมดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะประมาณ 600 กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คดีเนี่ยรวมๆกันแล้วเอาเป็นว่ากลุ่มสามารถเนี่ยมีคดีที่มีโอกาสจะสามารถกลับรายการขึ้นมาได้ประมาณ1,000 กว่าล้านบาท ค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของบัญชี ทีนี้เวลาที่บริษัทเอกชนเนี่ยมีคดีความกับทางหน่วยงานราชการ ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ตามแต่เนี่ยในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถามว่าเขาจะได้เงินก้อนนั้นกลับมาหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่เขาจะได้หลังจากนี้ไปเนี่ยคือเขาจะได้งานมาแทนครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะพวกรัฐบาลไม่ค่อยมีสตางค์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะใช้วิธีว่าเอาโครงการมาให้แล้วกันแบบเหมือนเป็นการตอบแทนอะไรอย่างนั้นไปนะครับ เราก็เลยมองว่าที่ราคาของกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีสาเหตุหนึ่งมาจากเรื่องแบบนี้นะครับ มันจะมีคำถามเข้ามานะครับ มีโอกาสโดน trading alert ไหมครับ อันนี้เดี๋ยว ต้องขอคำนวณก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพิมพ์ไปบอกนะครับ แต่ถ้าราคาขึ้นมาแรงกว่านี้ผมว่าก็มีโอกาสอยู่ครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอเช็คให้ก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับคือตัวสามารถที่เราเห็นนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆเนี่ยที่คนในตลาดเนี่ยมีการสลับเล่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีกลุ่ม EV นะครับ ก็พี่อู๊ดได้พูดไปแล้วว่าเขาก็มีบางคนเนี่ยเขาเก็งว่ามาตรการ EV เนี่ยน่าจะใกล้คลอดแล้วนะครับ ก็เลยเป็นบวกกับกลุ่มนั้นไป ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้ที่เรามองเนี่ยถามว่า ในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะมีการจัดหุ้นสไตล์ไหนเข้ามาในพอร์ตนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ผมเห็นกลุ่มแนวสื่อสารโอเปอเรเตอร์อย่างพวกสาย Advance True DTAC เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีประโยชน์ในการ rotate เข้ามานะครับ อย่างถ้าเป็นตัว Advance กับตัว DTAC เนี่ยนอกจากเรื่องของราคาหุ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของธีมที่คนพูดถึงการแข่งขันในธุรกิจที่มันน้อยลงเนี่ย ผมก็มองว่าหุ้น 2 ตัวนี้เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นหุ้นสายปันผลเนี่ยพวกสายแนวสื่อสารเนี่ยก็น่าจะยังโอเคใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยก็จะมีการพูดถึงหุ้นในกลุ่มนิคมอย่างตัวอมตะนะครับ อมตะเนี่ยแน่นอนว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยมีการ ยกเลิกไอ้ตัว Test and Go แล้วเนี่ยหรือว่าพยายามที่จะให้คนต่างชาติแล้วก็ให้ investor เนี่ยเข้ามาในไทยมากขึ้นเนี่ยผมก็ยังมองว่ากลุ่มแนวสายนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจในการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราใช้ในการปรับพอร์ต ในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนสูงนะครับ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าตลาดในตอนนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้มีธีมที่ชัดเจน บางทีตลาดมันลงแทบจะทุก sector เลย ฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะเล่นเป็นการ trading นะครับ เน้นเป็นการเก็บทำกำไร แล้วก็พยายามรักษาเฉพาะหุ้นที่เรามองว่ามันพอจะมีโอกาสเมื่อตลาดกลับมาได้นะครับ ก็คือเป็นวิธีการในการที่เรามีการปรับพอร์ตในช่วงนี้นะครับ ก็ ของผมน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น ไม่ทราบว่า Marketing ท่านไหนมีคำถามอะไรไหมครับหรือว่าเป็นลูกค้าก็ได้ครับ เราน่าจะมีเวลาอีกประมาณ5นาทีครับผม
มีที่ถามอะไรนะ Trading Alert ตัว Samtel ไม่ตอบไปแล้วยัง
เมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบพี่
มีโอกาสโดน
ต้อง
Trading Alert ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ปกติหุ้นจะโดน Trading Alert ต้องบวกเกิน 10% นะ นิดนึง ไม่ โอกาสน้อยนะเพราะว่าดู PE มันประมาณ 25-26 เท่าเองโอกาสน้อยนะครับ โอเคคราวนี้ เดี๋ยวตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเรียนนิดนึงว่าเราจะกลับมาประชุมแบบเจอตัวกันแล้วนะฮะสัปดาห์หน้า ก็จะเป็นการประชุมในห้องประชุม น่าจะเป็นชั้น18เดี๋ยวผมเช็คที่นิดนึงนะชั้น18ที่เดิมนะฮะห้องประชุมใหญ่ ก็อาจจะมีมาตรการไม่ใช่มาตรการนะก็เราก็ระวังกันอยู่แล้วล่ะนะครับก็ เรานั่งห่างๆกันแล้วก็สำหรับท่านที่เคยฟังผ่านช่องทางนี้เนี่ยเราก็จะยังคงฟังได้ปกตินะครับยังคงฟังได้ปกติ นะครับแต่ว่าท่านที่อยากต้องการจะแชร์มุมมองเพิ่มจะคุย จะสอบถามกันผมแนะนำว่ามานั่งคุยกันดีกว่าครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยในเรื่องการคุยเนี่ยกับการเจอตัวกันเนี่ยบางทีมันจะมีข้อมูลบางอย่างซึ่งเราสามารถจะแชร์กันได้ข้อมูลบางอย่างมันแชร์ผ่านระบบอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าเจอตัวกันเราแลกเปลี่ยนบางทีข้อสงสัยเราอธิบายอะไรได้เยอะๆได้เลยนะครับหรือเป็นข้อสงสัยบางอย่างซึ่งมัน พูดออกอากาศไม่ค่อยเหมาะก็จะสามารถคุยกันนอกรอบได้นะครับก็เมื่อก่อนนี้เราก็จะทำอย่างนี้กันมาตั้งหลายปีแล้วนะครับก็ ยังไงก็เชิญนะฮะสำหรับท่านที่มีเวลาเนี่ยก็เชิญท่าน18แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะลงออกตารางไปทีหนึ่งนะครับว่าประชุมในวัน จันทร์หน้านั้นเนี่ยก็จะตามนั้นหรือเปล่าแล้วก็ห้องนี้หรือเปล่านะครับห้องที่ตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอปิดประชุมไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ